สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ กับสถานีแห่งนี้เลยนะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังเข้ามาแชร์ เข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อแรนดอมนะคะ ในวันนี้กับหัวข้อสารและข้อความจากไพ่เจ้าแม่กวนอิมพยากรณ์นะคะ สารและข้อความจากไพ่นะคะ เจ้าแม่กวนอิมพยากรณ์อยากสื่อเรื่องใดกับคุณนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจจะจองคิวดูดวงนะคะ จองคิวได้กับแอดมินนะคะ ค่าครูไม่จำกัดนะคะ มีคิวพิมพ์นะ พิมพ์ถามตอบไม่จำกัดคำถามไม่จำกัดค่าครูแบบถ้าเราไม่สบายใจจริงๆ อยากดูแล้วแบบรอใบเตยได้นะคะ ก็แอดไลน์สอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าใบเตยจะทำแบบนี้สำหรับคนที่ปัจจัยนะคะ หรือกำลังทรัพย์เนี่ยมีจำกัดนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นเซต A นะคะ มาดูดวงได้โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะต้องจ่ายค่าครูเท่าไหร่ หรือคุณจะต้องมีค่าครูเท่าไหร่ อันเนี้ยใบเตยทำไว้สำหรับเพื่อนๆที่ มีความทุกข์มีความไม่สบายใจอยากได้คำตอบ แล้วก็สามารถที่จะรอได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับ เรามีกำลังจำกัดในเรื่องของทรัพย์ที่จะมาดูดวงนะคะ อันนี้ก็แนะนำเซต A เข้ามาดูได้นะคะ ถามได้ถามก่อนได้นะคะ เพื่อความสบายใจเนาะเราไม่ได้ไปซีเรียสค่าครูขนาดนั้นนะคะ ถ้าแบบไม่สบายใจจริงๆนะคะใบเตยก็สามารถที่จะเหมือนกับไกด์คุณได้ในบางส่วนต้องว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าใบเตยจะไม่ได้เน้นเข้าไปแบบยุ่งกับเรื่องของดวงของคุณมากนะคะ เพราะว่ากำลังบุญกำลังบารมีบุญหรือกรรม แต่ละคนที่ทำมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันต้องว่าอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการแนะนำการที่เราจะต้องไปทำเสริมเพิ่มเติมทำยังไงทำแบบไหนอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ใครอยากจะลงทะเบียนเรียนนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดได้ตอนนี้รุ่น 3 ปิดแล้วนะคะ เปิดรุ่น 4 ก็คือประมาณมกราคมนะคะ ก็ลงทะเบียนรอได้เลยนะคะ รับจำนวน 9 ท่านนะคะรับจำนวน9ท่านในรุ่นที่4แต่ว่าก็นู่นแหละนะคะประมาณมกรากุมภานะก็เปิดลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะบูชาน้องแหวนโชคดีน้องตะกรุดน้องกำไลน้องหินรุ่นต่างๆอันนี้รุ่นนี้จะเป็นช่อมะกอกสวยมากนะคะใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ สวยรุ่นนี้สวยนะคะ ประมาณนี้นะคะใครสนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะเราไปดูสารจาก ไพ่นะคะข้อความจากไพ่เจ้าแม่กวนอิมพยากรณ์นะอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ เข้ามาฟังก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณเปิดทาง ขอให้คุณได้รับคำตอบดีๆนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นเรื่องของการเสียโอกาสนะคะ ความเสื่อม ความกลัวโอเคเรามาขยาย3ใบนี้กันว่าทำไมถึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะสิ่งที่ท่านอยากจะสื่อกับคุณหนึ่งนะคะเราเองต้องไปเช็คในส่วนของ วัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้ายวดยานพาหนะของใช้ที่เราใช้อยู่นะคะว่ามีอะไรชำรุดแตกหักเสียหายที่เราจะต้องบำรุงรักษาหรือเปล่าเพื่อไปอุดรูรั่วทางการเงินของเรานะคะเช็คนิดนึงว่ามีน้ำรั่วน้ำซึมมีอะไรที่แตกหักเสียหายอะไรที่ชำรุดไหมกระเป๋าขาดกระเป๋า ซิปแตกรูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไปเช็คนิดนึงถ้ามีในส่วนนี้คุณไปเคลียร์ไปสะสางไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะจะได้อุดช่องโหว่อุดรูรั่วทางการเงินของคุณแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปกรณีที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสในด้านไหนก็ดีที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป นะ การที่มีคนอื่นมาพูดว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้มันไม่ดีมันไม่ใช่มันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปสนใจ โฟกัสที่เรื่องของคุณเป้าหมายของคุณความฝันของคุณรักในสิ่งที่คุณทำแล้วชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้าก้าวไกลและสำเร็จ อีกใบคือความกลัว อย่ากลัว ที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นะคะอย่ากลัว อย่ากังวลนะคะถ้ามีความสับสนก็จัดการกับความคิดของเรานะคะมีปัญหาไปปรึกษาผู้ใหญ่ ท่านจะช่วยคุณได้นะช่วงนี้รายได้ทางการเงินอาจจะยังไม่ได้มั่นคงมากค่อยๆดูไปนะคะ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงข้อควรระวังแล้วที่ไพ่สื่อสารกับคุณเรามาดูกันต่อ ว่า ไพ่เจ้าแม่กวนอิมพยากรณ์อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ 1. การเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ถูกต้อง ดีงาม นั่นคือถ้าเราเองเคยพลาดพลั้ง เคยตัดสินใจผิด เลือกผิด กังวลใจกลัวไม่สบายใจรู้สึกไม่ดี หลังจากนี้นะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะใบนี้นะ เริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นสิ่งที่แบบดีงาม เป็นสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปนะคะในทางที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็ ชีวิตจะก้าวหน้า จะ มีการปรับโยกได้รับโอกาสดีๆซึ่งคุณจะต้องเลือกทางเดินให้กับชีวิตคุณเองนะคะ 1คุณจะต้องรู้ว่าคุณไปทำไปทำไมทำเพื่ออะไรนะคะ คือเราต้องโฟกัสเป้าหมายของเราให้ชัดเจนพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเติบโตแล้วคุณจะก้าวหน้าก้าวไกลการเงินคุณจะมีโชคนะคะประมาณนี้ มีความนอบน้อมถ่อมตนนะคะนะเร่งดำเนินการในสิ่งที่ควรดำเนินการนะคะบริหารจัดการชีวิตให้ราบรื่นลงตัวนะแล้วก็ถ้าเรามีความกตัญญูกตเวทีมีความนอบน้อมถ่อมตนเราก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะทีนี้เราไปดูไพ่เสริมนะ เราก็อ่านไกด์นะคะก็เหมือนกับเป็นเหมือนบางทีอ่ะก็เป็นข้อคิดเตือนใจบางอย่างแบบเราอาจจะเผลอเลยเราอาจจะไม่ได้คิดไปถึงเรื่องบางเรื่องอะไรเงี้ย ถ้าไพ่ไกด์เราได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคบุญสัมพันธ์บุญนำพาเนาะให้คุณได้มาเจอกับใบเตยนะ เรามาดูกันนิดนึง ไพ่พิเศษนะใบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ บางท่านเนี่ยบูชาแม่กวนอิมบูชาพระพิฆเนศบูชาพ่อศิวะ สายหลวงปู่มั่นสายหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูสาย หลวงปู่ฤาษีลิงดำอ่ะแบบสวดมนต์สม่ำเสมอแล้วบริจาคทานนั่งสมาธิทำความดีอยู่เป็นนิจนะคะชีวิตก็จะรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์และผาสุกเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ ควีนเหรียญเนี่ยเธอนั่งอยู่บนบัลลังก์ใช่ไหมนั่งอยู่บนบัลลังก์มีเจ้ากระต่ายน้อยอยู่ตรงนี้แล้วก็มี ดอกกุหลาบลายล้อมตรงนี้ข้างหลังก็เป็นแม่น้ำภูเขา หญ้าเขียวๆดอกไม้ที่กำลังขึ้นมาเต็มสวน นั่นคือสัญลักษณ์ของความผาสุกสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ สัญลักษณ์ของความ เขียวขจีของความเขียวชอุ่มของชีวิตนะคะ ความ abundant ที่จะเกิดขึ้นนะ การได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ นะ คิงดาบขึ้นมานะคะ ถ้ามีเรื่องที่เรายังตัดสินใจไม่ได้เนี่ย เราเองจะตัดสินใจได้ และได้คำตอบที่ดีนะ มีความสุข มีความสบายใจนะคะ มีความอิ่มเอม มีความสุขทางใจ อยากกินอะไรได้กิน อยากไปไหนได้ไป อยากเที่ยวได้เที่ยว มีช้อยต่างๆ มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากมายเลยในช่วงนี้นะคะ เงินทองเนี่ยคล่องมือนะคะ แล้วก็การงานเนี่ย ประสบความสำเร็จนะ หยิบจับอะไรก็สำเร็จเนี่ย ช่อมะกอก สัญลักษณ์ของชัยชนะ สัญลักษณ์ของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ทำอะไรอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ ก็อวยพรนะให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ มีความสุขกายสบายใจนะคะ ยิ้มรับพลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะ พิมพ์ 666 รับพลังงานดีๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีและได้รับคำตอบดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ